สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในบทเรียนที่ 7 นะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้บทสุดท้ายของเทอมนี้นะคะ ซึ่งอยู่ในเรื่องการคูณนั่นเองค่ะก่อนอื่นนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการหาผลคูณจำนวน 1 กับ 100 200 300 ไปเรื่อยๆ จนถึง 900 นะคะ และการหาผลคูณในหลักพัน 1,000 2,000 3,000 จนถึงใน 9,000 นะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะค่ะ คูณกับ 1 ก็จะเท่ากับ 2 ใช่ไหมคะ1 คูณกับอะไรก็จะได้ตัวจำนวนนั่นเองนะคะต่อไป 2 คูณด้วย 10 ก็จะเท่ากับ 20 ใช่ไหมคะก็คือ 2 คูณกับ 1 1 คูณกับอะไรก็จะได้เท่ากับตัวนั้นเองก็คือได้เท่ากับ 2 และ 10 10 มี 0 อยู่ 1 ตัวครูก็เติม 0 หลังเลข 2 ไว้ 1 ตัวก็จะเท่ากับ 20 นั่นเองค่ะและต่อไปนะคะ 2 คูณด้วย 100 ก็จะเท่ากับ 200 นั่นเองค่ะ ก็จะได้มาจากนะคะ 1 คูณกับอะไรก็จะได้ตัวของมันเองก็คือก็ได้เท่ากับ 2 และคราวนี้ 100 100 เรามี 0 อยู่ 2 ตัวครูก็เติม 0 หลังเลข 2 ไว้ 2 ตัวก็จะเท่ากับ 200 นั่นเองค่ะต่อไปนะคะ หรือถ้าเกิด 5 คูณกับ 3 5 3 เป็น 15 ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่า 5 คูณกับ 30ก่อนอื่นครูก็จะเอาจากบรรทัดแรกนะคะ ก็คือ 5 คูณกับ 3 เท่ากับ 15 ใช่ไหมคะ คราวนี้ 0 ใน 30 30 ในหลัก 10 มี 0 อยู่ 1 ตัว เพราะฉะนั้นแล้วครูก็เติม 0 หลัง 15 ก็จะได้เท่ากับ 150 นั่นเองค่ะหรือถ้าเกิดว่า 5 คูณกับ 300 ใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเพราะฉะนั้นแล้ว 5 คูณกับ 300 นะคะ ก็ครูก็จะได้มาจากบรรทัดแรกเหมือนกันค่ะ ก็คือ 5 คูณกับ 3 เท่ากับ 15 และคราวนี้ 300 หลักร้อยมี 0 อยู่ 2 ตัวเพราะฉะนั้นแล้ว 300 ครูก็เอา 3 ไปคูณกับ 5 ได้เท่ากับ 15 และเติม 0 2 ตัวหลัง 15 ก็จะได้เท่ากับ 1,500 นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ หรือถ้าเกิดครูอยากทราบว่า 7 คูณกับ 200 เท่ากับเท่าไหร่คะ7 คูณกับ 200 ครูก็จะนำ 7 ไปคูณกับ 2 ก่อนก็ได้เท่ากับ 14 ใช่ไหมคะ และคราวนี้ 200 หลักร้อยมี 0 อยู่ 2 ตัว เพราะฉะนั้นครูก็เติม 0 หลัง 14 ไว้ 2 ตัวก็จะกลายเป็น 1,400 นั่นเองค่ะ แล้วนะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนอีกรอบนะคะ ถ้า 4 คูณกับ 1 ครูบอกแล้วค่ะว่า 1 คูณกับอะไรก็ได้เท่ากับตัวมันเอง เพราะฉะนั้น 4 คูณ 1 เท่ากับ 4 และ 4 คูณ 2 4 คูณ 10 ก็มาจากบรรทัดแรกใช่ไหมคะ ก็คือ 10 มี 0 1 ตัว ครูเติม 0 ไว้หลังเลข 4 1 ตัวก็กลายเป็น 40 และถ้าเกิดคูณหลักร้อยก็คือ4คูณ1เท่ากับ4หลักร้อยมี0 2ตัวครูก็เติม0ไว้หลังเลข4ไว้2ตัวก็จะกลายเป็น400และถ้าเกิด4คูณ1,000 1,000 หน่วย10ร้อยพัน 1,000 มีเลข0อยู่3ตัวเพราะฉะนั้นแล้ว4คูณ1,000ครูใส่เลข0ไว้หลังเลข4 3ตัวก็จะกลายเป็น 4,000 นั่นเองค่ะ และคราวนี้นะคะถ้าเกิดว่า6คูณ3 6คูณ3 6 38ใช่ไหมคะถ้าเกิด6คูณกับ30ครูก็จะรู้แล้วว่า0อยู่หลัก10มี0 1ตัวครูก็จะเติมหลัง18หลังเลข18คือ0 1ตัวก็จะกลายเป็น180หรือถ้าเกิด6คูณกับ300ครูก็จะเติมหลักร้อยมี0อยู่2ตัว หลังเลข0 2ตัวเพราะฉะนั้นแล้วครูก็จะเขียนว่าเลข18ไว้ก่อนนะคะแล้วก็เติม0หลัง18ไว้2ตัวก็จะกลายเป็น 1,800 และ6คูณกับ 3,000 6คูณ3เท่ากับ18 3,000 มี0อยู่ทั้งหมด3ตัวหลังเลข3อยู่3ตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้ว6คูณ3เท่ากับ18และเติมเลข0ไว้หลัง18ก็คือ 1,800 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆค่ะเปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะในหน้าที่167นะคะ คุณครูจะพาทำก่อนตัวอย่าง2ข้อนะคะก็คือข้อ7และข้อ8ค่ะ ค่ะดูในข้อ7กันก่อนนะคะในข้อ7ของเรา3คูณ9 3คูณกับ9ใช่ไหมคะ3 9ได้เท่ากับ27ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เติม27ลงไปนะคะแล้วถัดไป 3,000 คูณกับ9 3,000 คูณกับ9นี้นะคะคุณครูจะนำค่ะจะนำ3ไปคูณกับ9ก่อน3คูณ9ได้เท่ากับ27ใช่ไหมคะครูจะใส่27ไว้ก่อนนะคะและถัดไป 3,000 3,000 นี้มี0ตัวที่1 0ตัวที่2และ0ตัวที่3คุณครูมี0 3ตัวครูก็จะเติมหลัง2 27ใส่0 3ตัวนะคะดังนั้นคำตอบก็จะกลายเป็น 27,000 นั่นเองค่ะ ครูยกตัวอย่างอีกข้อคือในข้อที่8นะคะในข้อที่8ของครู2คูณ8 2คูณ8 2 8 16นั่นเองค่ะ และ ในหลักพันนะคะ 2,000 คูณกับ8ใช่ไหมคะครูก็เช่นเคยค่ะครูก็จะนำ2เนี่ยค่ะไปคูณกับ8ก่อน2คูณ8เท่ากับ16ใช่ไหมคะครูก็จะเติม16ไว้ก่อนคราวนี้เราไปดูที่ 2,000 2,000 มี0อยู่ตัวที่1 0ตัวที่2และ0ตัวที่3ใช่ไหมคะดังนั้นแล้วมี0 3ตัวครูก็จะเติม0หลัง16ไว้3ตัวดังนั้นก็จะกลายเป็น 16,000 นั่นเองค่ะ และคราวนี้ให้เด็กๆนะคะ เปิดแบบฝึกหัดอีกหนึ่งหน้าก็คือหน้า 169 คุณครูจะพาเด็กๆทำเพียงแค่ 2 ตัวอย่างครูจะยกตัวอย่างให้เพียงแค่ 2 ตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆ และที่เหลือให้เด็กๆทำเองนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูในข้อที่ 1 ก่อนนะคะในข้อที่ 1 คือแก้วตา แก้วตานะคะ ซื้อเสื้อตัวละ 200 บาทจำนวน 2 ตัว แก้วตาต้องจ่ายเงินซื้อเสื้อทั้งหมดเท่าไหร่ เราอยากทราบว่าในการเขียนประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ และเราสามารถตอบได้ว่าเท่าไหร่เราก็สามารถเขียนได้เลยค่ะว่า 2 คูณกับ 200 2 ก็มาจากจำนวนตัวนะคะจำนวนตัว และ 200 ก็มาจากราคาเสื้อ เราก็สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า2คูณ200 คราวนี้วิธีการหาคำตอบครูจะนำตัวเลขมาคูณกันก่อนก็คือครูจะนำ2มาคูณกับ 2 ด้านหน้านี้นะคะ2คูณ2เท่ากับ 4 และคราวนี้วิธีการดูอีกตัวนะคะก็คือ200 เรามี0 2 ตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เติม0หลังเลข 4 ไป 2 ตัวดังนั้นก็จะตอบได้ว่า 400 นั่นเองค่ะ ในข้อที่ 2 นะคะเขาบอกว่าชาวสวนค่ะปลูกดาวเรือง 5 แถวแถวละ300 ต้น ชาวสวนปลูกดาวเรืองทั้งหมดเท่าไหร่ในรูปแบบประโยคสัญลักษณ์และให้เราหาคำตอบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะคุณครูก็สามารถเขียนได้ว่า 5 คือจำนวนแถว 5 แถว แถวละก็คือ 300 ต้น เราก็มาคูณกันเลยค่ะ สังเกตนะคะว่าในบทเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะเป็นการคูณหลักร้อยสิบพันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้เราดูก่อนนะคะว่าหลังตัวเลขในหลักร้อยสิบพันมีตัวเลขศูนย์อยู่กี่ตัวนะคะ ในข้อนี้มีเลข3มีศูนย์อยู่2ตัวก็คือหลังเลข300ใช่ไหมคะมี0อยู่3ตัวครูใส่มี0อยู่2ตัวนะคะ เราก็ใส่0ไว้ก่อน2ตัว และคราวนี้3คูณกับ5 3คูณ5 3 5เป็น15เราก็เติม15หน้าเลข0แบบนี้ก็ได้คำตอบเช่นกันนะคะคำตอบก็คือ 1,500 ต้นนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ 973 คูณด้วย 9 นะคะ ก่อนอื่นเราต้องใส่ตัวเลขให้ตรงหลักนะคะ และการคูณอย่าลืมว่าคูณจากหลังไปหน้าก็คือคูณจากหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆนะคะ ไปดูแม่สูตรคูณที่แม่ 9 นะคะ หรือใครสามารถท่องได้แล้วก็ท่องได้เลยนะคะ 9 ในข้อนี้นะคะ9คูณ3 9 3 27 ใช่ไหมคะ ก็ใส่ 7 ที่หลักหน่วยและใส่ 2 ในหลักถัดไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอา 9 เนี่ยค่ะ ไปคูณที่หลัก 10 ค่ะ 9 ไปคูณหลัก 10 9 หลัก 10 คือ 7 9 7 เท่าไหร่คะ9 7 63 ใช่ไหมคะ9 7 63 อย่าลืมว่ามีตัวทดก็คือ 2 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 63 บวกอีก 2 63 64 65ก็จะเป็น 65 เพราะฉะนั้นก็ใส่ 5 ทดด้วย 6 นั่นเองค่ะ ใส่ 6 ที่ทด 6 ที่หลักร้อยนะคะ ถัดไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอา 9 เนี่ยค่ะ ไปคูณกับหลักร้อย 9 คูณ 9 9 9 81 ใช่ไหมคะ 81 อย่าลืมว่ามีตัวทดอีก 6 เพราะฉะนั้น 81 บวกอีก 6 เท่ากับ 87 เราก็สามารถใส่ 7 และทด 8 และคราวนี้ 8 ในหลักเอกไม่มีตัวคูณในหลักพัน เราก็สามารถใส่เลข 8 ไปได้เลยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ 973 คูณด้วย 9 ก็จะเท่ากับ 8,757 นั่นเองค่ะ และคุณครูก็จะยกตัวอย่างนะคะ ในหน้าที่ 170 ข้อ 1 และข้อ 2 นะคะ ส่วนข้อที่เหลือก็จะให้เด็กๆลองฝึกทำเองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เรามาดูในข้อที่ 1 เลยนะคะ 312 คูณด้วย 2ก่อนอื่นนะคะ เราต้องนำ 2 ไปคูณกับหลักหน่วย 2 คูณ 2 เท่ากับ 4 ใส่ 4 ไปก่อนค่ะ ต่อไปนำ 2 ไปคูณที่หลัก 10 2 คูณ 1 เท่ากับ 2 เราก็ใส่เลข 2 ได้เลยนะคะ และต่อไปค่ะ เราก็นำ 2 ไปคูณที่หลักร้อย 2 คูณ 3 2 คูณ 3 2 3 เป็น 6 เราก็ใส่ 6 ที่หลักร้อยได้เลยค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ 624 นั่นเองค่ะ และดูในข้อ 2 นะคะ 112 คูณด้วย 8 ค่ะ 112 คูณด้วย 8 คุณครูก็จะนำ 4 ไปคูณกับหลักหน่วยก่อนนะคะ 4 คูณ 2 4 2 เป็น 8 เราก็ใส่ 8 ที่หลักหน่วยใช่ไหมคะต่อไปค่ะ เราก็จะนำไปคูณที่หลัก 10 โดย 4 คูณหลัก 10 4 คูณ 1 4 1 เป็น 4 เราก็ใส่เลข 4 ได้เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะครูก็จะนำ 4 ไปคูณที่หลักร้อยค่ะ ก็ 4 คูณ 1 ก็เท่ากับ 4 ดังนั้นก็ใส่เลข 4 นะคะ ดังนั้นเราก็ตอบได้แล้วค่ะว่า 212 คูณด้วย 4 มีผลลัพธ์เท่ากับ 448 นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งหน้านะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ก็คือหน้า 171 ค่ะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างในข้อ 3 และข้อ 4 นะคะ และข้อที่เหลือก็ให้เด็กๆทำเองนะคะ เรามาดูในข้อที่ 3 ก่อนนะคะ ในข้อที่ 3 223 คูณด้วย 3 นะคะ 3 เราก็นำ3เนี่ยค่ะไปคูณที่หลักหน่วยนะคะ3คูณ3 3 3 เป็น 9 เราก็ใส่เลข 9 ที่หลักหน่วยได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำ3นะคะไปคูณกับหลัก 10 3คูณ2ค่ะ3คูณ2เท่ากับ3 2 2 3 เท่ากับ 6 ก็ใส่ 6 ที่หลัก 10 ค่ะและถัดไปค่ะเราก็จะนำ3ไปคูณที่หลักร้อยนะคะหลักร้อยของเราเป็นเลข 2 3คูณ2เท่ากับ 6 ค่ะเราก็ใส่ 6 ที่หลักร้อยค่ะเราก็สามารถตอบได้แล้วว่า223คูณด้วย 3 ก็เท่ากับ669นั่นเองนะคะและในข้อ 4 ของเราค่ะและในข้อ 4 นะคะ303คูณด้วย 2 นะคะเราก็จะนำ2ค่ะไปคูณที่หลักหน่วยก่อนนะคะ2คูณ3 2 3 เป็น6เราก็ใส่ 6 ที่หลักหน่วยนะคะถัดไปเลย2คูณ0 2คูณ0ก็เท่ากับ0นะคะครูขอเพิ่มเติมให้นะคะ0คูณกับอะไรก็จะได้เท่ากับ0นะคะแต่ถ้าเกิด1คูณกับอะไรก็จะได้ตัวของมันเองนะคะ และถัดไปค่ะ2คูณกับ3ก็เท่ากับ6นั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบได้แล้วว่า303คูณ2ก็เท่ากับ606นั่นเองค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดค่ะคุณครูก็จะพาเด็กๆทำอีกหนึ่งหน้านะคะก็คือหน้า172ค่ะในข้อ1และข้อ2นะคะในข้อ1ก่อนนะคะ303คูณด้วย2คุณครูก็จะนำ303เป็นตัวตั้งนะคะ330คูณด้วย2ครูจะนำ330เป็นตัวตั้งนะคะคูณเครื่องหมายคูณคูณด้วย2ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะแล้วคราวนี้เราก็จะนำ2ไปคูณที่หลักหน่วย2คูณ0ครูบอกแล้วว่าอะไรที่คูณกับ0จะได้เท่ากับ0ต่อไปนำ2ไปคูณที่หลัก10ค่ะ2คูณ3 2 3เป็น6เราก็ใส่6ค่ะถัดไปนะคะ2คูณกับ3เช่นเดิมค่ะ2 3เป็น6เราก็ใส่6ที่หลักร้อยค่ะเราก็สามารถตอบได้แล้วว่า330คูณ2ก็เท่ากับ660นั่นเองค่ะและในข้อ2ของครูนะคะ103คูณด้วย3คุณครูก็จะนำ103เป็นตัวตั้งนะคะคูณตัวคูณของเราคือ3นั่นเองใช่ไหมคะ เราก็จะนำ3นะคะไปคูณกับ3 3คูณ3ก็เท่ากับ9ถัดไปค่ะ3ไปคูณที่หลัก10 3คูณ0 3คูณอะไร0คูณอะไรก็จะเท่ากับ0ก็คือ0นั่นเองนะคะและสุดท้ายค่ะ3ไปคูณที่หลักร้อยนะคะ3คูณ1ก็เท่ากับ3นั่นเองค่ะดังนั้น103คูณ3ก็จะเท่ากับ 309 นั่นเองนะคะ และสุดท้ายนี้ค่ะคุณครูก็อยากฝากให้เด็กๆกลับไปทบทวนนะคะ การท่องสูตรคูณค่ะ ในแม่ 2 ถึงแม่ 12 นะคะ ที่สำคัญเลย ถ้าหากใครยังท่องไม่คล่องนะคะคุณครูก็ฝากให้เด็กๆกลับไปท่องโดยที่ไม่ต้องดูแม่สูตรคูณนะคะ และสุดท้ายนี้งานที่เด็กๆได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะเป็นหน้า 167 168 69 70 71 72 นะคะจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยจำนวนทั้งหมด 6 หน้านะคะ ซึ่งในแต่ละหน้าคุณครูก็พายกตัวอย่างทำแล้วนะคะ และหลังจากนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ